ก็ขอสวัสดีกับชาว nine Yin ทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีกับเหล่าจอมยุทธทุกคนเลยนะฮะวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟที่สองนะครับแล้วก็ ทุกๆวันหลังจากนี้ก็จะอยู่ในเซิร์ฟสองนะครับไม่ไปไหนทั้งนั้นนะฮะใช่ก็เออคือตามไปเล่นไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า mechanic ที่จะเกิดขึ้นนับแต่จากนี้ไปนะครับมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเปิดใหม่และรวมเปิดใหม่และรวมเท่าที่อ่าคนเขาบอกมานะ ผมก็คิดว่าเออน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะประจำการอยู่ที่เซิร์ฟสองเพราะว่ามัน perfect ที่สุดแล้วนะครับส่วนเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็ไม่เล่นละ ผมผมโยนเซิร์ฟหนึ่งทิ้งไปแล้วอ่ะเพราะว่าอ่าตอนเนี้ย พูดถึงความอ่า ความเติบโตของตัวละครนะผมยอมรับตรงนี้เลยนะว่าตัวใหม่ที่ผมเล่นมาสามเดือนนะครับมันเติบโตได้เร็วกว่า อีตัวที่ผมเล่นมาเกือบจะสิบปีแล้วอ่ะ อีกอีกประมาณสองปีมั้งไม่ก็ปีกว่าๆก็คือครบสิบปีแล้วอ่ะแต่แบบ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวตัวใหม่กูดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ โอเคผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละคร สายฟรีนะครับเล่นมาสามเดือนนะครับได้อะไรบ้างนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะว่าเติมแต่ วี ไอ พี นะครับ ไม่ได้ทำการซื้อแบบไม่ได้ทำการซื้อช่างไม่ได้ทำการซื้อของเลยนะครับและมิหนำซ้ำนะครับผมทำการขายช่างด้วยนะฮะเอาไปซื้อเกมลดราคานะครับ Steam แม่งลดเยอะ ก็นั่นแหละฮะ แล้วมาดูกันนะครับว่าผมที่เติมแต่ วี ไอ พี เนี่ยแล้วเอาช่างไปขายไปซื้อเกมลดราคาเนี่ย ตัวจะออกมาเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับ อ่าเริ่มแรกก่อนดีกว่านะครับปราณนะครับปราณผมใช้เป็นปราณเบญจพิษนะฮะก็ เดินตามรอยตัวเดิมเลยคือตัวเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยผมก็เบญจพิษเหมือนกันนะครับเล่นสายไทเก๊กนะฮะมันมันเล่นได้ทุกสายอ่ะ ก็แค่เปลี่ยนแค่ skill อ่ะเปลี่ยนแค่วิชานะครับวิชาคุณจะเล่นอะไรก็ได้นะครับขอแค่ ปานคุณเป็นไทเก๊กเท่านั้นนะฮะแต่ว่ามันจะไม่สุดนะครับแต่ไอ้คำว่าไม่สุดเนี่ยมันก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ <laughs> คือ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะผมมองว่ายังไงก็หลอมๆอ่ะแถมเบญจพิษนะครับผมไม่ได้เล่นมันเพราะมันเป็นไทเก๊กใช่เพราะว่าผมอยากจะเล่นสายหยิน <laughs> ผมอยากจะไปเล่นอ่าสายหยินเพราะว่าคุณลุ้นมันเป็นหยินไงแต่ไอเนี่ยมันเป็นไทเก๊ก แต่ที่มันดีนะครับมันก็คือเอฟเฟกต์มันนั่นเองนะเอฟเฟกต์เป็น ดี พี เอส นะครับ damage ซ้อนเยอะมากแล้วก็ออกได้ตลอดเวลานะครับไม่มี cooldown นั่นน่ะผมชอบมากๆเลยก็เลยจัดซะหน่อยนะครับอย่างที่เห็นครับผมตอนนี้นะครับหนึ่งในโลกนะฮะฝึกได้อยู่ที่หกสิบสองนะครับแล้วก็เปิดไปถึงเจ็ดสิบแล้วนะครับอีกแค่สองขั้นเท่านั้น พอเอ่อ ตอนเนี้ยคือผมเป็นศิษย์อาจารย์อยู่คือผม มีมีอาจารย์นะครับ ก็อาจารย์วินเซนโซ นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดครบแปดร้อยเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะได้ของมาเพิ่มอีกนะครับแล้วก็เอาของเนี่ย ไปแลกขั้นสุดท้ายได้ตอนนี้นะครับผมติดอยู่แค่สองอย่างเลยนะก็คืออ่าอีหินอสูรนะครับกับไอ้ป้ายห้าพิษเนี่ย ผมบอกเลยว่าอ่า ผู้เล่นมือใหม่อ่ะจะติดกันตรงนี้นะครับแต่ไอ้ป้ายเนี่ยป้ายเนี่ยจะไม่ติดเท่าไหร่ไอ้ป้ายประตูปีศาจนะครับเราจะทำได้ทุกวันนะครับแต่ว่าไอ้อีหุ่นอีหุ่นอสูรอีหินอสูรอันเนี้ยมันลงดันอย่างเดียวไงลงดันแล้วก็มีแบบ อ่า quest รายอาทิตย์อ่ะมันจะให้มานิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นมือใหม่อ่ะ ก็ต้องหาอันนี้เอาไว้แบบหาไว้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเราจะใช้ป้ายประตูเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาหาไอเนี่ยมันได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเป็นมือใหม่ก็ชิวๆนะครับก็ ขยันในการหาอันนี้นิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมาติดหล่มแบบผมนะครับและสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับในความสำเร็จในการเล่นครั้งนี้ของผมนั่นก็คือแล้วก็ที่ทุกท่านเห็นนี่คือไม่ได้ทำการเติมแบบใช้เงินจริงนะ ไม่อ่า จะพูดว่าไงดีวะอันนี้นะครับเป็นของหยกที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงนะครับตลอดเวลาสามเดือนที่ผ่านมานะครับอ่าอิงมาจากวันของ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ตอนนี้อยู่ที่แปดสิบเอ็ดวันนะครับก็อีกเก้าวันคือสามเดือนนะครับแต่ผมก็ทบทบไปประมาณสัก สี่ห้า วันละกันเพราะว่ามันจะมีอาทิตย์หนึ่งอะที่ผมไม่เล่นก็ไอตอนที่เขาประกาศเปิดเซิร์ฟสี่นั่นแหละผมขี้เกียจเล่นอะจริงๆคือไม่มีตังเติม V นะครับไปซื้อเกมหมดก็โอเค จริงๆก็มีตังเติมแหละแต่ว่าผมเหนื่อยนะครับมันไม่ได้เหนื่อยเพราะว่า จี เอ็ม เอ่อทำอะไรที่แบบหน้ากำหมัดอีกแล้วนะครับอันนั้นผมชินละ ทีแรกผมก็เหนื่อยแหละเป็นแบบทุกคนแหละแบบกำหมัดเลิกอยากจะเลิกเล่นอะแต่แต่พอผมชินปุ๊บเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเดี๋ยวแม่งก็ทำอีกอะถ้าเกิดเราทนไม่ได้เราก็คงเล่นเกมนี้ไม่ได้พอดีแบบผมแม่ง อ่ากำจนปูดแล้วไงแบบมือบวมไปแล้วอะก็โอเคช่างมันแล้วกัน ก็ปล่อยวางครับเดี๋ยวแม่งก็เกิดขึ้นอีกครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะเดี๋ยวแม่งก็เกิดขึ้นอีกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่ผมขี้เกียจเล่นมากเลยเว้ยแบบไอ้ที่เหนื่อยแบบโอ้โหทำ quest ทุกวันจะไหนจะต้องมาแบบทำของหยกอีกแบบโอ้เหนื่อยมากก็เลยขอพักไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้า วันเนี่ยแหละแล้วก็กลับมาเติม V แล้วก็เล่นต่อนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็อ้อบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอุ้มคนทุกชั่วโมงนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็เนี่ยดองคนไม่อยู่ เอาล่ะทุกคนอาจจะอยากรู้แล้วนะว่าผมทำได้ยังไงนะครับเล่น สายฟรียังไงให้แม่งมีหยกเต็มตัวนะครับ ไอ ดี เด็กครับพูดง่ายๆเลยสั้นๆเลยฮะ ไอ ดี เด็กครับคือมี ไอ ดี เด็กนะครับแล้วก็ไปทำของหยกก็ตาม step เลยถ้าเกิดใครที่รู้นะครับถ้าเกิดที่ใครยังไม่รู้นะครับว่าไอการอ่า ถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับวิธีทำตัวเด็กนะครับผมจะเกริ่นให้คร่าวๆนะครับถ้าเกิดอยากจะรู้ลึกเนี่ยก็ลองไปค้นใน YouTube ดูนะครับมีคนทำคลิปไว้ให้อยู่นะฮะก็จะประมาณว่า หยกเจ็ดชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้ ไอ ดี เด็กสองตัวนะครับเพื่อที่จะเอาอะไรนะครับเวลาเราทำของเนี่ยสมมุติว่าเรามี หยกสาม หนึ่งชิ้นนะครับแล้วเราอยากจะทำการอัพของเนี่ยแบบ อัพไม่ให้มันหลอม เราจะได้โยกย้ายได้ไงแบบเราจะได้เทรดกันได้เราก็ต้องใช้อะไหล่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีตัวเด็กเพื่อที่จะได้เปิด quest ครับ เปิด quest อลหม่านนะครับเพื่อที่จะได้เอาของนะครับเนี่ย เนี่ยไหมบัตรแลกอาวุธหยกสามพอเข้าใจแล้วใช่ไหมก็คือไปแลกอาวุธหยกมาทำเป็นอะไหล่เท่านี้เราก็จะได้อะไหล่ฟรีแถมมีอ่าเขาเรียกว่ามี quest อื่นอีกที่เป็นแบบอะไรนะ อ่าอย่างเช่น quest นี้ก็ได้อ่าโรงเรียนอันดับหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะมีผงประสานประณีตนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับการขึ้นของหยก เราก็ไม่ต้องเสียตังค์อีกแล้วก็เดิน quest ตัวเด็กไปแล้วก็ทำไปนะครับเออขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าห้ามใช้ผงหยกดำนะครับในการขึ้นของที่เราจะใส่นะครับในตัวเด็กเด็ดขาด คือ ผมทำพลาดไปอันหนึ่งแล้วแหละก็คือถ้าเกิดเราอยากจะขึ้นไม่ให้มันหลอมอ่ะก็คือใช้อะไรถูกไหมก็คือต้องใช้อะไรแต่วันนั้นอ่ะผมแม่งเบลอแบบแม่งง่วงอ่ะ แล้วของแม่งใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ แล้วกลายเป็นว่าผมแลกแปลนผิดคือแบบแลกแปลนมาผิดเซตเว้ยแล้วก็ ผิดเซตไม่พอนะเวลาผมจะขึ้นอ่ะผมดันทะลึ่งนะครับกดไปแบบอ่าใช้ผงหยกดำในการขึ้นของนะครับทำให้ของนั้นหลอมรวม <laughs> ก็คือแทนที่จะ ถ้าเกิดผมแบบมีสตินะแล้วก็แลกแปลนมาถูกนะครับแล้วก็ทำการใช้อะไหล่แบบเนี้ยแบบแบบเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยแบบเนี้ยอ่าสมมติอันนี้นะพินหยกของผมเนี่ยเป็นอะไหล่ ผมก็เอาอะไหล่เนี่ย ไปใช้แทนผงหยกดำอ่ะมันก็จะไม่หลอมเลยแต่บังเอิญวันนั้นผมง่วงง่วงแล้วก็แบบไอ้เหี้ยหลอมเลย ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับได้แต่ลบทิ้งเท่านั้นก็คือเสีย อ่าจำได้ว่าน่าจะเป็นเกาะแขนมั้งก็คือได้เกาะแขนที่มันหลอมอ่ะผมก็แค่ อ่าลบทิ้งแล้วกันไม่อยากเห็นนะคือแบบเห็นแล้วมันปวดใจแบบไอ้เย้ยโอ้ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่จะทำหยกเจ็ดนะครับก็อย่าเบลอนะครับตั้งสติดีๆนะครับก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นนะหลังจากที่ไอ ของที่ผมทำเนี่ยมันมันหลอมไปแล้วใช่ไหมผมก็ทำใจไม่ได้แล้วผมก็ลบอะหลังจากนั้นอะตัวเด็กทุกตัวของผมอะเมื่อขึ้นอะไหล่เสร็จแล้วอะผมจะเอาผงหยกดำนะครับไปเก็บในคลังทันที เพื่อกันการไม่ให้แบบเกิดอุบัติเหตุอีกนะครับเพราะว่าพอหลังจากนั้นอะ <laughs> ของของชิ้นถัดไปผมก็เผลอไปกดเหมือนกันเว้ยแต่ยังดีเว้ยที่แบบผงหยกดำอะแม่งหมด หมดพอดีไงถ้าเกิดผงหยกดำมันยังอยู่นะคือผมก็ได้ของหลอมชิ้นที่สองแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับถ้าเกิดขึ้นอะไหล่เสร็จแล้วใช่ไหมตัดปัญหา หยิบผงหยกดำโยนใส่ในคลังเท่านั้นเลยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับนะสำหรับใครที่แบบเออไม่มีทุนนะครับก็เล่นแบบผมได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ขยันหน่อยเนี่ย คือผมอะจริงๆแล้วมันควร เสร็จตั้งแต่สองเดือนแรกนะครับแต่ว่า อ่ามันเหนื่อยไงเหนื่อยแบบครึ่งหลังอะเดือนแรกนะครับเดือนแรกที่ผมเริ่มเล่นอะผมเพราะผมรู้ทริคเรื่องเนี้ยเดือนเดียวอะผมสามารถทำได้ครึ่งตัวก็คือทำหยกไปแล้วหกชิ้นอะ แต่อีกครึ่งหลังเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยเว้ยผมก็เลยทยอยทำไปเรื่อยๆแบบไม่รีบ จริงๆก็คืออยากรีบแหละแต่ว่ามันเหนื่อยเกินไปไงกลายเป็นว่าก็ ประมาณสักสองเดือนกว่าๆนะครับก็จริงๆอ่ะมันเสร็จมาตั้งนานแล้วประมาณสัก เกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับการเล่นสามเดือนของผมนะครับก็เป็นไงบ้างนะครับถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากจะ สายฟรีแบบนี้นะครับคุณต้องมีเวลาหน่อยนะ <laughs> คือคุณต้องมีเวลาในการแบบ เรียนรู้อะแบบเรียนรู้แล้วก็เดิน quest ด้วยอะ อันนี้ผมไม่ใช้ bot นะขอบอกไว้ก่อนนะผมโคตรท้อเลยเว้ย ผมท้อตรงไหนรู้ไหมคือไอตอนที่ผมทำ quest อะ ผมเดินทีละตัว <laughs> คือผมทำได้ทีละตัวเพราะไม่งั้นอะมันจะงงเว้ยแล้วมันจะช้าเพราะฉะนั้นเลยผมเลยตัดสินใจว่าผมจะเล่นเดิน quest ตัวเด็กเนี่ยทีละตัวแบบวันละตัวอะไรเงี้ยตัวหนึ่ง วันหนึ่งก็จบ quest ได้อะไรอย่างนี้ขึ้นของได้และตอนที่ผมเดิน quest ตัวเด็กอยู่นะครับผมก็ไปเจอตัวเด็กที่เป็น bot อะที่มันเดิน quest อยู่เหมือนกันอะแล้วทีเนี้ยแม่งไม่ได้เดินแค่ตัวเดียวครับแม่งเดินสิบกว่าตัวแล้วแบบไอ้เหี้ยกูเดินวันละตัวก็แทบกระอักเลือดมึงนั่งกระดิกตีนชิวๆมึงได้วันละสิบตัวเลยเหรอวะแบบเนี้ยแล้วแบบไอ้เหี้ยส่งไปให้ จี เอ็ม แบน จี เอ็ม ก็เดี๋ยวรับเรื่องไปให้นะคะกำลังส่งไปให้อ่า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 ตาอะไรของเขานั่นแหละเออตามนั้นอ่ะแล้วแล้วแบบไอ้เหี้ยมันจะทันเหรอ เพราะว่าของเนี่ยต้องบอกไว้ว่าไอ้ตัวเด็กเนี่ยมัน ถ้าเกิดแบนไม่ทันอ่ะแล้วมันเทรดของไปก่อนอ่ะเท่ากับว่าแบนเปล่านะแบบแบนลมอ่ะเพราะมันมันไม่จำเป็นแล้วไงถ้าจะแบนอ่ะมันต้องแบนแบบแบนก่อนที่มันจะได้ของไปอ่ะถูกไหมแล้วแบบสองสามวันผ่านไปผมก็ยังเห็นตัวไอ้ตัวบอทเนี่ยมันยังเดินอยู่เลยอ่ะแล้วแบบ โอ้ช่างหัวแม่งแล้วกัน <laughs> ช่างหัวแม่งแล้วแบบผมผมเกือบละผมเกือบแบบเกือบทำคลิปแล้วอ่ะเกือบทำคลิปแล้วว่าเรื่องเรื่องบอทอ่ะแต่ว่าโอเคก็ดีครับที่ ก็ทำใจไปแล้วนะครับสภาพเกมมันแบบนี้ก็นะเออก็สู้ๆนะครับทุกคนครับผมก็กำหมัดไปกับทุกคนนั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันโอเคครับคลิปนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมก็คิดไว้อยู่แล้วว่าว่าผมเนี่ยจะต้องไม่รู้แน่ๆเลยว่าจะต้องทำอะไรต่อนะครับแบบเออรีวิวไปแล้วแล้วเราทำอะไรต่อไปดีนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ไว้นะครับเพราะว่าผมอ่านไปผมก็ไม่ทำอยู่ดีเอาจริงๆนะ <laughs> มันมันแล้วแต่จริงๆอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าเอ่อก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้ว่าเผื่อผมอาจจะคิดอะไรได้นะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากดูนะแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวขอไปตอบแชทก่อนแล้วกันนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเอ่อทักมา ใช่อาจารย์ผมหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ลงจิตมารกันเลยนะครับโอเคขอตัวก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะถ้าผมคิดอะไรได้นะครับถ้าเกิดคิดไม่ได้ก็อาจจะต้องรอไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผมสู้ๆนะครับสำหรับคนที่ทำตัวนะครับแล้วก็ไม่มีกำลังทรัพย์มากพอนะครับก็เดินทางสายฟรีแบบผมก็ได้ คุ้มคนทุกวันนะครับเติมแต่ วี ไอ พี แล้วก็เหนื่อยหน่อยนะกันนะ ไม่หน่อยอะเยอะมากเลยแต่วันที่ผมทำของชิ้นสุดท้ายได้อะ ผมแทบจะแบบ แบบสู่สุคติอะประมาณว่าแบบกูไม่มีห่วงกับเกมนี้แล้วอะกูสามารถเลิกได้เลยอะ มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยแบบอ่ะโอเคหยกเต็มตัวแล้วนะพอใจมึงแล้วใช่ไหมกูเลิกแล้วนะประมาณนั้นนะ <laughs> แต่ว่าโอเคไม่อยากเล่นต่อนะครับก็เลย สู้ๆครับทุกคน แล้วทุกคนจะมีความรู้สึกเดียวกับผมถ้าเกิดทำได้นะสู้ๆบ๊ายบายไปละ จุ๊บ